หลักสูตรของสาขาวิชาภาษาฝรั่งเศสคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ นักศึกษาของเราจะมีความรู้ความสามารถทางภาษาฝรั่งเศส ใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นเครื่องมือในการเปิดโลกกว้าง เข้าถึงองค์ความรู้ต่างๆในระดับสากล ได้เรียนรู้ถึงความเป็นฝรั่งเศส และสามารถถ่ายทอดความเป็นตัวเรา ความเป็นไทย ความเป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ให้กับประชาคมโลกภาษาฝรั่งเศสได้รับรู้ เกิดความเข้าใจในความแตกต่างทางวัฒนธรรม นอกจากนี้นักศึกษาจะได้รับประสบการณ์ในการประยุกต์ใช้ภาษาฝรั่งเศสในบริบทเชิงอาชีพ โดยเราเน้นให้เกิดความเชี่ยวชาญจริงๆ ในด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการบริการ และสุดท้ายครับนักศึกษาของเราจะเกิดความคิดสร้างสรรค์ สามารถสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆทางวิชาการ
ในด้านการเรียนการสอนของสาขาด้วยลักษณะธรรมชาติขององค์ความรู้จะถูกแบ่งเป็นทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ จะมีการเรียนในส่วนของกระบวนการการบรรยาย ซึ่งเป็นการจัดการในคลาสเรียนที่คณะ ส่วนภาคปฏิบัติจะเป็นส่วนที่ถูกแบ่งออกมาตามลักษณะของรายวิชาบางวิชา ในเรื่องการนำภาษามาใช้ในคลาสที่มีการฝึกปฏิบัติทางภาษาเช่น ในรายวิชาทักษะทั้งฟังพูดอ่านและเขียนนะครับ นอกจากนี้ยังจะมีรายวิชาที่เป็นคอนเทนต์ในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นศิลปะ ประวัติศาสตร์ศิลปะ วัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมฝรั่งเศส วรรณคดี ภาษาศาสตร์ และรายวิชาทางอาชีพ ธุรกิจ บริการ และการท่องเที่ยว หรือการไปดูงานในสถานที่ประกอบการนะครับ อาชีพที่นักศึกษาสามารถทำได้จากหลักสูตรนี้นะครับ ครูอาจารย์นะครับ มัคคุเทศก์บุคลากรด้านการท่องเที่ยวและบริการ บุคลากรในหน่วยงานด้านศิลปวัฒนธรรม หรือสถาบันที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสนะครับ หรือเป็นบุคลากรในแกลเลอรี่ art gallery เป็นผู้จัดอีเวนต์ทั้งในไทยและต่างประเทศนะครับ การเตรียมความพร้อมสำหรับการสอบเข้าสาขาวิชาภาษาฝรั่งเศสคณะโบราณคดีนะครับ นักศึกษาจะต้องมีผลคะแนนสอบนะครับ PAT 7.1 นะครับ วิชาภาษาฝรั่งเศส หรือถ้านักศึกษาจะเข้ามาในช่องทางในการรับในรอบ portfolio นะครับ นักศึกษาก็สามารถเตรียมสอบนะครับ DELF นะครับ ตามกรอบ CEFR ในระดับ A2 ไว้นะครับ สำหรับช่องทางประชาสัมพันธ์นะครับ การสมัครในทุกๆรอบจะมีการประชาสัมพันธ์ผ่านระบบ sutcas ของมหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็เพจคณะโบราณคดีนะครับ แล้วก็เพจของทางสาขาที่ชื่อว่า Section de Français La Faculté d'Archéologie l'Université ศิลปากรนะครับ
สำหรับคนที่หลงใหลในเสน่ห์ของภาษาและวัฒนธรรมฝรั่งเศส อยากเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างวัฒนธรรมฝรั่งเศสและไทย และใช้ภาษาฝรั่งเศสเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทยได้อย่างสร้างสรรค์ สาขาวิชาภาษาฝรั่งเศสคณะโบราณคดี รอพวกคุณอยู่ครับ